สวัสดีครับ สวัสดีเสี่ยแมนครับ <laughs> ไปลงมือแดงยัน ว่าก็ดีเลยว่ะ จัมโบ้เอส เกียร์รถนี่เดี๋ยวมันเป็นอะไรก่อนเกียร์ โอ้ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูเสี่ยแมนคุมผ้าครับ นี่ครับรถเสี่ยแมน อีซูซุครับ360 GXZ เดก้า แม่นบ่เขาเอิ้นเดก้าวะนะ
น่าจะคือกันนะ
เดก้าล่ะ เขาก็ว่าเดก้า
บ่ได้ขึ้นไปดี
บัวยัน เอาเลยเอาเลยมือนะ
เดี๋ยววันที่3มาอีกอยู่
ต่อให้ต่อให้ <laughs> เอากักๆให้รถได้บริษัทแล้วเนี่ย <laughs> ครับของตะเปียกก็เรียบร้อยนะครับนุ่น เนี่ยเปียกก็ลงมือเดียวอ่ะ
งานเขาเตยกัน นี่คอยเปียกผู้เดียวสิ
กับ เสียหนุ่มเสียตีเด้
นั่นไป บางประกง
โอ้นั่นไปบางประกง
งาน
ลงมืออื่น โอ้
นี่แหละเสียเปรียบเขา
ยังบ่เอาคันหน่อยๆคือเขา อันยานเราเสียได้เปรียบอ่ะ แล้วของก็ได้เที่ยวอยู่ล่ะ
ว่าได้อยู่เด้ได้40ด้วยกัน
ได้วะ
ใส่ได้อยู่34ตัน
ป๊าด โอ้ยน้ำหนักหลายๆอย่างเงี้ยตัวหนาที่เอาหางกินเนาะอาจารย์
ยังว่า เสียดายอยู่
แต่ว่าพนัดกันละมันยังทน
คนไห้ตะบ่ เลาะกระดูกหมูออกแล้ว
แล้วโอ้รอออกเลยเนี่ย
กระดูกค้ำตัว
โอ้เลยระวังตรงนี้ดีๆเลยโอ้ซับแล้วมีปัญหา ซับแล้วนะครับปกติพนัดจะนี่แหละจุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้แหละ เขาเจ้าหูจักว่ามันอ่อนตรงนี้เขาเจ้าแก้ไขแล้วตอนนี้มา
แตกชั้นเลย
แตกทุกขั้นหางลุงก็
ว่าแตกคือหักเครื่อง
หักเลยขาดออกเลย โอ้ยตู่ว่าแตกว่าแตกก็แตกแล้วไหม
หาเพื่อนเปลี่ยน
ว่าใช่นี่อาจารย์เนี่ย ดึงอันนี้ไว้น้ำเถอะ นี่ครับเรียบร้อยต่อไปก็จะ ใส่สเตย์นะครับใส่สายสเตย์ แล้วไอ้น่าแต่สิว่าความมันกับหมู่เฮาบ่คือจังได๋ เอาเหล็กหาย อันนี้เหล็กอันนี้เขาเฮ็ดให้เขาเฮ็ดเอานี่ โอ้
เสียดายอะไรทางจีนเขาเฮ็ดมาให้หมดเลย
เออคือบ่อันเฮ็ดอัน แบบของหางกินมันยังงาม แบบนี้อะไรกันล่ะมันจัง คือของพนัส
ไทย
<laughs> เออไทยทำเอง นี่ครับ ส่วนของผมก็ รอใส่พรุ่งนี้นะครับ2 คัน 3 คันโอ้หลายเลยหลายเลยหลายอยู่หลายอยู่ นะครับรถยังเหลือเยอะอยู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ครับเห็นหน้าหาง ไปยังอ่ะ ไอ้ต้อย ไปยัง โอ้ยวานเป็นลมฮะ เห็นหนังเขาจออยู่สนอก <laughs> ดูต่อครับผม โอ้นี่เป็นแป้งทาเรือ
อ๋อผมโตสิไปบางประกงมาเถอะ
หมูนี่มีตั้งแต่แป้งโรงงานเนี่ย แป้ง บางปะกงคนละ พรุ่งนี้เจอกันครับ FC บางปะกงนะครับ ซื้อข้าวซื้อน้ำมาฝากผมด้วย <laughs> ว่า ตังตกข้างไปแล้วครับเดี๋ยวนี้เหลือเงินอยู่300 บาทไว้แต่ค่าขึ้นปลาแดกบองเหลืออยู่5 บาทอยู่หน้ารถอ่ะ ข้าวเจ้าเหลืออยู่กำมือหนึ่งหุงได้พอดีครับ คาบหนึ่ง <laughs> ปลาแดกบองเหลืออยู่5 บาท อันบ่ดึงตึงก็ใส่กันนั่นนะของเขานั่นเบิดแล้ว ดึงแห้งหมด หน้าที่เอาอันนั่นใส่คือของเพิ่นเนาะอาจารย์ สายยางไหม เห็นของไอ้กวนเราเฮ็ดใส่มาเออว่ะมันก็ใส่ได้โดนอยู่เด้
ทนไปอีกเนาะ
ใส่ได้โดนทนไปอีกแบบนึง อันนี้ไฟท้ายแบบเดียวกันนะของเสียนุวะนี่
แม่น
โอ้ยหาซื้อมันบ่มีแหม
เห็นแค่ใส่แล้วโอ้เป็นงามเลย
หาซื้ออยู่บ่มีว่ะบ่ได้เลย เขาจงใส่เขาเจ้าเซาผลิตแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้เป็นรูปแบบใหม่ออกมาแม่เป็นนั่น ไอ้นั่นโอ้บ่งามว่ะ มันต้องเอามาใส่ท้าย
ของเอกงามดิ
เออของคันเบอร์16อ่ะ
อ๋อ
งามอยู่นั่นน่ะ น้อยๆซะแล้วนั่นน่ะมักอย่างนั้นล่ะ เอาไปหยัง ว่ากันเป็นเฮาแล้วอาจารย์ ตุ่มเลย <laughs> อันนี้เฮ็ดปานีตอีหลีว่ะ
นี่ก็ยกมือกันดิ
บ่ได้คันป้านี่นี่รถที่เซฟขึ้นมาอีกวันเถอะ คันตุ้มนี่คือว่ามันอุ้มล้มนี่มันอ่ะ มันจะดึงไว้แม่นตัวเฮ็ดถึงแล้วเฮ็ด รีดรีดรีด รีดก็นี่อีก
เห็นคือไปที่ปีกนกนี่ครับ
ของเขา โอ้ยปิวไปว่อนกะหังของเขา
ซอยได้อีกด้วยนะ บินไปตุ๊บ
ไปคุ้มใส่เข่านี่แฮงมาง่ายครับ <laughs> ลองรวด โอ้ต้องรีดจะดอก ว่าแต่ดึงผ่าลงได้วะ นี่ครับเสี่ยแมนก็จะ คาดข้างหลัง นะครับ คาดหลังหนึ่งเส้นข้างบนใช่ว่าอาจารย์เนี่ย ข้างบนใช่ว่า พาดหลังเทิงยักเสียนเนี่ย แก้ว ใส่จักหกเนี่ยว่าก็ได้ โอ้ฝีมือว่ะ บ่เอาบ่กล้าว่ะ
รถแรงไม่แห้งเลยเนาะ
ยังว่าเว้า รถบ่เข้าใส่ยักเทียแม่เนาะก็วางอยู่ยังอีแม่น รถจวดครับรถจวด ถ้าวิ่งแต่ซ้ายมันหลุมเยอะนะครับหลุมเยอะ
เอาหมูมา ว่ามันหาเจ็บว่าเนี่ย
โอ้ ใส่อีกเนี่ย
น้ำทางเลย
ว่าไอ้นี่แม่ โอ้ยมันถึงแตนกันเว้ยแล่นแล้วครับ โอ้ย
เดี๋ยวว่ารู้ว่ามีหางนี่เอาเหล็กมาข้อเหล็กมา เนี่ยมันเต้นอยู่เนี่ยเอานี่ลูกควายเดี๋ยวแตกปึ๊บออกมา หยอกกันแล้วหยอกกันแล้ว โอ้ยดูเลยมันแล้ว
โอ้อันตรายมากครับเนี่ยคลิปนี้แบบ เป็นคลิปที่หวาดเสียวมากเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ว่าหวาดเสียวไหนแตนนี่นะ แตนล้ำน้ำเนื้ออีปอย <laughs> โอ้คลิปนี้อันตรายมากครับ <laughs> เอาขุมตาไปใกล้ๆมันด้วย เพิ่นว่าต้องเอาลูกมันมาท้าด้วย เอาลูกมันมากิน จังเสียน ไอ้คือไอ้ตัว เนี่ยไม่กวาดเนี่ยไฟจูดเลย เด้งออกทั้งใต้นะ ได้กินเบิด เอาเลยจัดการมัน เอาเลย <laughs> บ่แม่นเอาไฟจูดก่อนแม่จังเด้เข้าไปจังที่แม่มันบ่เห็นเอาเด้อ ไฟแขกแมวมีหรือ
ไปเสียบคุณแล้วขาดไม่แค่
นี่จุดติดบ่ล่ะไฟแขกว่าไง มันแก๊กแก๊กแก๊กด้วยโหนหวย โอ้ไปดูฝั่งนี้ครับ เกือบตายแล้วพี่น้อง <laughs> แตน เสี่ยแมนคุมผ้าอยู่ดีครับ ได้ไปหมัดหนึ่งครับ <laughs> เกือบคุ้มตาแหล่ครับ
ฟ้าขนาดเอานี่ว่าปั๊บปั๊บบินออกมาใส่หนีเลย ไม่รู้จักว่ามันอยู่หันไหมอยู่ใต้ไหม
โอ้เตียนไหลอยู่เนี่ย ปุ่นน้ำหลังข้าวมันเมียนเบิดตัวปุ่นอ่ะ
ปวดทันทีเลยว่ะ
แปลไว้แขกมา สั่งไว้เนี่ย
เอามาเลือกมา ก็กลับบ้านเด้อ
กลับไปให้ขึ้นมืออื่นเลยคันมันว่านั่นหลายมือกะสิเมียน้ำตัวยุ่นแล้ว
ก็มาหวานอยู่ว่ะ
มาหุ่นเศร้านี่ คำนั้นกับมาแล้วหวานนี่แหละหวานเขาค้าเห็ดรถอยู่ เลยบ่อน ได้ลงของเขาก็ไปลงมือเศร้าเนี่ย
ไว้ก็เอาไปและสิ
เอาไปแล้วห้างแล้ว
รับประกันวะ
โอ้ยบ่หลับเลี้ยวอยู่นี่มันนั่นเขาเกี่ยวกับว่ามันขี่ดีๆอยู่เนาะ บัดเอาไปว่าเครื่องนอกว่าซั่น
มี
เครื่องแล้วอาจารย์
ตาย
เดี๋ยวมึง
ซื้อไปเราไว้เนาะคอยไม่ได้รับประกันตั้งแต่แรกกันว่า
เขาเจ้าสิเอาไปค้นขับสิจังไดบุแล้ว
นี่ร้องกันนะ
เหยียบเฉียวเขียนรถบ่เรื่องใดเนี่ยอยู่นี่มันเลียนไปเรื่อยๆเนาะ เบอร์9พังแล้วนะครับเพื่อนๆที่เท่าแก่ทางกรุงเทพซื้อไป ซื้อไปเมื่อวานเมื่อก่อนมือผมลงมา วันที่ผมไปลงข้าวดิ ที่ไม่ได้ทำคลิปวันนั้นนะครับ คือ เดี๋ยวนี้เอาไปวันนั้นแหละแล้วก็ น่าจะพังวันนี้นะครับ พังเมื่อวานนี่ประเดี๋ยว พังเมื่อวานนี่ เมื่อคืนนี่เพิ่นเลยมาเว่าให้ ไอ้พวกไอ้ตู่ฟัง ไอ้ตู่เขาก็บอกให้ฟังนะ ว่ารถห่างแล้ว
โอ้ขี่ก็ไม่ขี่แน่แต่
เดี๋ยวมึง มันรถหน่อยเนาะยายวางเลยเนาะอาจารย์มันก็เก่าพร้อมเนาะ ที่ไปเขียนไว้นั่นมันบ่ได้แล้ว โอ้เสี่ยแมนเฮ็ดมาตรฐานอยู่ครับ สีเส้นพี่น้องดู นี่แหละครับฝีมือขั้นเทพครับ ของผมนี่ หน่อยพอตัวสเตียเนี่ยของผมอ่ะ เพราะอยากใส่เบิดมันตัว <laughs> นี่ครับ เสี่ยแมนมีเชือกร้อยฝั่งนู้นไว้นะครับก็เลยแยกสเตียฝั่งเดียว นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตในคลิปนะครับจะเห็นว่า ร้อยเชือก อยู่ฝั่งนู้น โอ้ยห่างละ
ผู้ใดเป็นร้ายต่อไปบ่
เสียกึมว่ะ เสียกึมคิวต่อไปว่ะแต่ว่าเขามาเอาว่ารู้เพื่อน
เจ้าเดียวกันนี่เจ๊
เออ เพราะว่า มันห่างไว้ <laughs> แล้วนะ นั่นแหละ นี่แหละครับวิธีรถบรรทุกนะครับวิธีรถล่องก็จะ ทำงานแบบนี้นะครับ มาขึ้นแล้วก็ไปไปแล้วก็มามาแล้วก็กลับขึ้นไปขึ้นมาอยู่นี่แหละครับ คันแม่นนั่น โอ้ ทางเป็นโศกพี่น้องคันแม่นเที่ยวไปนะไปกรุงเทพอ่ะ
สาวก็หายากได้ยังเนี่ย
ผู้สาวก็หายากเสี่ยแมนยังโสดอยู่เด้น่ะ
แม่นครับผม
วาย ผู้ใดมีพี่สาวก็ติดต่อมาเด้อเนี่ยผู้ใดอยากเป็นเกีย
แล้ว
ผู้ใดอยากเป็นเกียมาเด้อ เสี่ยแมนยังโสดนะครับ เสี่ยแมนมีเฟซไหม เฟซเสี่ยแมนสิวางเนี่ย
แมนประชาทางไทยภาษาอังกฤษ
แมนประชานะครับ แมนประชาภาษาอังกฤษเด้อมันตัวไหนขึ้นน่ะ
เนี่ยก่อน MAN
ยังอีก
PRACH
นั่นแหละรีเบิ้งเอาเด้อพี่น้องนั่นแหละ เข้าไป
ผู้ใดมีน้องมีนงนะ
ติดตาม เสี่ยแมนไว้ได้นะครับ ติดต่อมาหาเสี่ยแมนบอกว่า มาจากช่อง YouTube ตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ ครับผม
อยากรับ
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อย่างวะโอ้แม่งอันขี้โปกหามเลย ตกใจว่า
เดี๋ยว
นี่ครับ
แป๊บนึง
ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ